มีหลายคนชอบเข้าใจผิด ใครเคยบ้างที่เวลาแบบไปตรวจสุขภาพร่างกายเนี่ยแล้วก็มีการตรวจตาด้วยเนี่ยก็มีการแบบวัดค่าสายตา วัดความดันตา แล้วก็ให้ไปลองแว่นนะคะ ให้อ่านตัวเลขว่าอ่านได้ถึงแถวที่เท่าไหร่แถวล่างสุดนะคะ อ่านได้โอเค การมองเห็น ยี่สิบ ยี่สิบ การมองเห็นปกติ หลายคนหลงระเริงใจคิดว่าอันนี้เราตรวจตาแล้ว แบบนี้มันไม่ใช่การตรวจสุขภาพตาเลยนะคะ มันเป็นแค่การวัดสายตาเท่านั้นเองการที่เราเนี่ยอ่านตัวเลขได้แถวสุดท้ายเลยก็คือการมองเห็นในยี่สิบ ยี่สิบ มันไม่ได้แปลว่าสุขภาพตาเราปกตินะคะ เชื่อไหมคะว่าคนเป็นต้อหินระยะท้ายๆแล้วเนี่ยใกล้บอดแล้วเนี่ยยังมองเห็นถึง ยี่สิบ ยี่สิบ เลยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเห็นแค่นี้เอง นี่คือใกล้จะบอดแล้ว การตรวจตาจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องมีการตรวจผ่านกล้องขยายนะคะ แบบนี้เรียกว่า slit lamp ที่หมอตาเขาใช้กัน ถ้าละเอียดขึ้นเนี่ยก็จะมีการขยายม่านตาค่ะ เพื่อเช็คนะคะ ดูเข้าไปทั่วจอประสาทตาให้กว้างที่สุดนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีเครื่องมือตรวจตาเนี่ยมากมายที่ช่วยให้ตรวจตาอย่างละเอียดขึ้นเพราะฉะนั้นการตรวจตาแล้วบอกว่าอ๋อสรุปแล้วคุณมีสายตาสั้นยาวเอียงเท่าไหร่ อันนี้ไม่ใช่การตรวจสุขภาพตาค่ะ